โอเค ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมแจก True Money Wallet นะครับมูลค่า 30 บาทด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างซองกันก่อนเลยนะครับ แบบสุ่มจำนวนเงินเนาะคนที่ได้รับทั้งหมด 20 คนนะครับ 20 คนด้วยกันนะ ตรงนี้ผมก็สร้างซองเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ก่อนนะครับสำหรับลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะวางให้ตอน 2 ทุ่มนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจจะลงก่อนนะครับ ประมาณสักทุ่ม 20 หรือว่าทุ่มครึ่งนี่แหละนะครับ แต่ว่าลิงก์ซอง True Money Wallet เนี่ยจะวางลิงก์ตอน 2 ทุ่มนะครับ ย้ำนะครับว่าวางลิงก์ตอน 2 ทุ่มเนาะ แล้วก็ลิงก์นะครับก็สามารถกดจากลิงก์ใต้คลิปไปรับซองได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ซอง True Money Wallet นะครับมาแปะในคลิปล่าสุดนะครับ เป็นคลิปนี้นะครับที่สอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับมูลค่า 750 บาทนะครับ ใครที่ได้หรือว่าไม่ได้ซอง True Money Wallet เนอะก็สามารถไปดูวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สอนไว้นะครับสำหรับลิงก์ซองแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาแปะไว้ใต้คลิปนะครับ
เข้า
มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับเส้นปะด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์ซองมาแปะไว้ให้นะครับ ตอน2ทุ่มนะครับ ย้ำนะครับว่าตอน2ทุ่มเนี่ยสามารถเข้ามารับได้เลยนะครับ จะวางลิงก์ซองตอน2ทุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ trick นะครับสำหรับใครที่กลัวว่าจะลืมนะครับ ก็แนะนำเนอะว่าให้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับ ตอนช่วงประมาณสัก 1 ทุ่ม 59อย่างนี้นะครับ ก็ตั้งปลุกไว้เนอะแล้วก็พอเสียงนาฬิกาปลุกดังเนี่ยก็กดเข้ามาที่คลิปนี้รอได้เลยนะครับ แล้วก็กด refresh ไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิด2ทุ่มปุ๊บก็ลิงก์ก็จะวางเลยนะครับ ก็สามารถกดไปกรอกเบอร์ แล้วก็รับซองฟรีกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ใครก็รับได้นะครับ รับได้ฟรีเนาะเงินตรงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องหาเงินออนไลน์ฟรีช่อง Richteam สร้างรายได้ไว้ด้วยละกัน วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ